สวัสดีค่ะ มาเจอกับอ้อยพร้อมกับเรื่องราวสาระดีๆ วิถีชีวิตบ้านๆกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้อ้อยจะยังวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องกล้วยๆอยู่นะคะท่านผู้ชม ก็เนื่องจากว่าที่บ้านตอนนี้เนี่ยนะคะ มีกล้วยสุกที่กินไม่ทันเหลือกินเนี่ยเยอะพอสมควร จะทิ้งไปเฉยๆเนี่ยก็เสียดายนะคะ เพราะว่าสารอาหารต่างๆในกล้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามินต่างๆ ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม หรือว่าสารอาหารต่างๆอีกมากมาย ซึ่งมีประโยชน์ต่อทั้งคนแล้วก็พืชด้วยค่ะในเมื่อคนกินไม่ทันแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาสารอาหารต่างๆพวกนี้เอาไปให้ต้นพืชกันค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ อ้อยได้แชร์สูตรวิธีการทำปุ๋ยน้ำชีวภาพจากกล้วยสุกนะคะ โดยการนำเอาไปหมัก แต่ในคลิปนี้อ้อยมีอีกหนึ่งสูตรค่ะ เป็นปุ๋ยน้ำสูตรเร่งด่วน ซึ่งเราทำแล้วเนี่ยสามารถนำไปราดรดต้นพืชของเราได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องเอาไปหมักก่อน ซึ่งปุ๋ยจากกล้วยสุกเนี่ยนะคะ ก็จะมีประโยชน์ในด้านการเร่งการเจริญเติบโต รวมทั้งการผลิดอกออกผลได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เราอาจจะใช้สลับกันนะคะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้สลับกับน้ำหมักอื่นๆที่เราทำไว้ เอาไปราดรดลงดิน หรือว่าฉีดพ่นทางใบก็แล้วแต่ สลับกันใช้หลายๆตัวเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นน่ะนะคะ ปรับปรุงดินบำรุงพืช เพื่อให้ได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ และปุ๋ยน้ำสูตรเร่งด่วนที่อ้อยจะแชร์วันนี้นะคะ ทำง่ายมากๆ ขั้นตอนและวิธีทำนะคะ มีอะไรบ้างไปชมพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำปุ๋ยกล้วยสุกสูตรเร่งด่วนของเรากันเลยนะคะ รอบนี้นะคะ อ้อยมีกล้วยสุกที่เนี่ยค่ะ งอมมากเลยนะคะ ใกล้จะเน่าแล้วค่ะ อันนี้ประมาณหนึ่งหวี ก็ เดี๋ยวนำกล้วยใส่ลงไปใน ถังในนี้เลยค่ะ ปริมาณที่ใช้เนี่ยแล้วแต่ใครจะมีมากมีน้อยเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ตายตัวค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะจัดการขยำค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ใช้มือบี้ขยำให้เละเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะคะ หลังจากเราขยำกล้วยสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็เติมสิ่งนี้ลงไปค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งอันนี้อ้อยแบ่งใส่ขวดเล็กเอาไว้ใช้นะคะ ก็ประมาณถ้าเทียบแล้วก็ประมาณหนึ่งแก้ว ก็เทลงไปเลยค่ะ ถ้าท่านใดที่อยากรู้วิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็อ้อยได้ทำคลิปเอาไว้แล้ว สามารถย้อนกลับไปชมกันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขยำ กล้วยแล้วก็น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะ ขยำให้เข้ากันเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมแค่นี้เราก็ได้ปุ๋ยจากกล้วยสุกนะคะ เอาไปไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ พืชผักต่างๆของเราแล้วค่ะ วิธีใช้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะท่านผู้ชม อันนี้อ้อยเตรียมน้ำไว้ประมาณสิบลิตรนะคะ เราก็จะตัก ปุ๋ยกล้วยของเราเนี่ยค่ะ ประมาณหนึ่งแก้ว ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีเนื้อเศษกล้วยปนบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาไปราดรดที่ต้นไม้ของเรากัน ส่วนในถังที่เหลือนี่นะคะ เดี๋ยวอ้อยก็จะเทใส่ขวดโหลเอาไว้ใช้งานได้ในครั้งต่อไปค่ะ ไป เราไปรดน้ำต้นไม้กันเลยค่ะ อันนี้เป็นฟักทองที่กำลังทอดยอดสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ราดรดลงไปจ้ะ อันนี้ทุเรียนที่เพิ่งปลูกใหม่นะคะ ราดรดลงไปโคนต้นเลยจ้า นี่สับปะรดที่เราทานนะคะ แล้วก็เอาส่วนหัวเขามาปลูกค่ะ นี่กล้วยหอมทองค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปุ๋ยน้ำพลังกล้วย สุดยอดมากๆค่ะ